ก่อนที่จะรับฟังความสนุกของเรื่องชายาหมอในคลิปนี้สละเวลาสักนิดเพื่อกดไลค์และคอมเมนต์ด้วยนะครับขอบคุณครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ออดิโอโนเวล บทที่สองร้อยแปดสิบเอ็ด อัพสี่อัพสี่ระบบน้อยของข้า ไม่ต้องแล้วเซี่ยจินอานปฏิเสธอย่างสุภาพดึกแล้ว พวกเรากลับกันเถอะ อืม ในเมื่อนางไม่ยอมแน่นอนว่าหยุนฟู่เฉินเองก็ไม่บังคับ หลังจากที่ทั้งสองกลับถึงเมืองหลวงนั้นก็เป็นยามให้แล้วคงเป็นเพราะอากาศหนาวเย็นกลางคืนจึงไม่มีคนอยากออกไปคนบนตลาดในเมืองหลวงนี้น้อยจนน่าสงสารและเสียงของล้อรถม้าหมุนจึงดังเป็นพิเศษ หลังจากถึงหน้าประตูจวนแม่ทัพเซี่ยจินอานก็กระโดดลงจากรถม้าอย่างง่ายดายและโบกมือให้กับคนที่นั่งอยู่ในเกี้ยวไว้เจอกัน ท่านอ๋อง จากนั้นก็หันหลังเดินเข้าไปในจวนแม่ทัพอย่างไม่อาลัยอาวรณ์เลย หยุนฟู่เฉินนั่งในรถม้าแล้วเปิดม่านบนเกี้ยวมองดูร่างที่สดใสนั้นมุมปากก็มีรอยยิ้มจางๆแปลกจังเลยผู้หญิงคนนี้ชอบทำให้อารมณ์เขาดีอยู่เสมอเลย ระบบอัพเลเวลแล้วเซี่ยจินอานเดินไปอย่างมีความสุขและตื่นเต้นจนร้องเพลง วันนี้เอ่ยวันนี้เป็นวันดีๆของข้าอัพสี่อัพสี่ระบบน้อยของข้า ก้าวเข้าไปในเรือนจินซีพร้อมกับร้องเพลงเมื่อมองดูแสงไฟที่สว่างจ้าที่หน้าประตูลานเซี่ยจินอานก็หยุดเดินและเลิกคิ้วบรรยากาศเช่นนี้ไม่ปกตินี่นา จากนั้นเท้าอีกข้างหนึ่งก็ก้าวเข้าไปในลานจากนั้นก็หันหลังเดินไปที่ห้องตัวเอง แต่เมื่อเขาหันหลังกลับเห็นบางอย่างที่ไม่เหมือนเดิม ในลานมีสาวใช้สองคนคุกเข่าอยู่บนพื้นส่วนสาวใช้และบ่าวรับใช้ชายที่เหลือก็ยืนตัวสั่นอยู่ข้างๆซูหลานกับซูเหยาทั้งสองคนกลับยืนอยู่ท่ามกลางฝูงชน พอเห็นเซี่ยจินอานก็รีบเดินเข้าหาทันที คุณหนูในที่สุดท่านก็กลับมาสักที เซี่ยจินอานยิ้มจางๆนี่เริ่มเคลื่อนไหวแล้วเหรอ ใช้เจ้ากะคุณหนูนี่ช่างคาดการได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆเลยเจ้ากะซูหลานชมเชยอย่างไม่ปิดบัง ตั้งแต่เกิดความอาฆาตแค้นกับเซี่ยยูหรานและเซี่ยยูหลินแล้วเซี่ยจินอานก็คาดเดาได้แล้วว่าสองคนนี้จะต้องมาแก้แค้นแน่นอน ดังนั้นจึงบอกซูหลานและซูเหยาทั้งสองคนว่าให้คอยสังเกตการเคลื่อนไหวในลานนี้ หากมีผู้ต้องสงสัยก็ควบคุมตัวไว้โดยตรงเลย ไม่คิดว่าวันนี้ก็เคลื่อนไหวแล้ว เซี่ยจินอานเดินไปหาสาวใช้สองคนที่คุกเข่าอยู่บนพื้นอย่างใจเย็นพอเห็นหน้าทั้งสองคนอย่างชัดเจนแล้วในใจก็รู้สึกมีความสุขยิ่งนัก คนรู้จักกันทั้งนั้นเลยแท้ๆนี่ไม่ใช่ชิงหลานพวกนางทั้งสองคนหรือ ใครเป็นคนสั่งให้พวกเจ้าทำสาวใช้ทั้งสองคุกเข่าตัวสั่นอยู่บนพื้นแต่กลับไม่กล้าพูดอะไรสักคำ เซี่ยจินอานก็ไม่ได้รู้สึกแปลกใจยืนอยู่ตรงหน้าทั้งสองและมองพวกเขากล่าวอย่างแผ่วเบาว่าไม่ พูดก็ไม่เป็นไรสั่งสอนสักหน่อยก็ได้แล้ว เสียงนั้นเบามากทั้งไร้ความหมายและพลังแต่กลับทำให้รู้สึกหลังเย็น จากนั้นก็หันมองซูหลานและกล่าวว่าเอาเก้าอี้มาให้ข้าตัวหนึ่งเมล็ดทานตะวันอะไรพวกนั้นก็สามารถเอามาหน่อยข้าเชิญพวกเจ้าดูว่าอะไรคือละครที่ตายทั้งเป็น น้ำเสียงจงใจเน้นย้ำตายทั้งเป็นสี่คำนี้และเข้าไปในใจของทุกคนในลานนี้ ซูหลานก็หาเก้าอี้ตัวหนึ่งมาให้เซี่ยจินอานได้จริงแต่เมล็ดทานตะวันก็ไม่ต้องหละเพราะในลานนี้ก็ไม่มีจริง เซี่ยจินอานนั่งลงบนเก้าอี้เอามือเท้าคางอย่างเกียจคร้านไม่รู้ว่าพวกเจ้าใจโตหรือว่าข้าถือมีดไม่ไหวแล้ว ความคิดใดก็กล้ามาลงที่ข้า จากนั้นก็ผิวปากเบาๆไปครั้งหนึ่งเจียก็ลงมาจากเงาของต้นไม้ที่อยู่ไม่ไกลนั้น บอกพวกเขาหน่อยสิว่าก่อนหน้านี้ข้าเคยลงโทษคนในสำนักกันอย่างไร เดิมทีเซี่ยจินอานอยากให้เจียร่วมมือเล่นละครฉากหนึ่งกับนางทำลายกลไกป้องกันตัวเองทางจิตของสาวใช้ทั้งสองเพื่อให้ได้ข่าวที่ตนต้องการ แต่คิดไม่ถึงว่าเจียจะพูดเกี่ยวกับเรื่องที่เจ้าของร่างเก่าลงโทษผู้ใต้บังคับบัญชาอย่างจริงจัง ทำให้ทุกคนในลานนี้หวาดกลัวไปไม่น้อย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออดิโอโนเวล บทที่สองร้อยแปดสิบสองหญิงงามชั้นเลิศแห่งปฐพี พวกที่ก่ออาชญากรรมร้ายแรงโทษเบาก็ตัดแขนขาและทำเป็นเหรินจื้อและห้อยไว้ในสำนักงานใหญ่เพื่อแสดงต่อสาธารณะ ในกรณีที่โทษหนักก็หั่นเนื้อด้วยมีดใช้ยาบำรุงชีวิตเพื่อมิให้ตายไป แล้วโยนเข้าไปในป่าให้อาหารหมาป่า ผู้ที่ไม่ได้รับโทษในการประหารจะถูกลงโทษด้วยการเฆี่ยนตีและทดลองยาเป็นต้น ตาของเซี่ยจินอานกระตุกมองดูเจียพบว่าสีหน้าของเขานั้นจริงจังมาก ทั้งหมดนี้เป็นความจริงเหรอ ส่วนชิงหลานและอีกคนเมื่อได้ยินคำเหล่านี้ก็ตกใจกลัวจนคุกเข่าลงบนพื้นตัวสั่นไม่หยุดและกล่าวว่าคุณหนูได้โปรดไว้ชีวิตพวกข้าด้วย ไว้ชีวิตหรือไม่มันขึ้นอยู่กับทัศนคติของพวกเจ้าเซี่ยจินอานกล่าวบอกทุกสิ่งทุกอย่างมาหมด ชิงหลานกล่าวอย่างอกอีแป้นจะแตกว่าเป็นคุณหนูใหญ่กับคุณชายสาม ชิงถิงพูดเห็นด้วยว่าใช้เจ้ากับพวกเขาเป็นคนสั่งให้พวกข้าวางยาให้ท่าน ยาอะไร ยาหายขวัญชิงหลานบอก ยาหายขวัญเป็นยาโป๊ประเภทควันสลบชนิดหนึ่งหากจุดธูปนี้ในห้องมันจะส่งเพียงกลิ่นหอมจางๆของกลิ่นธูปไหว้พระซึ่งทำให้คนสูดดมเข้าไปอย่างไม่รู้ตัวแต่หลังจากสูดดมเข้าไปในปริมาณที่จำกัดก็จะได้ผลของปลูกราคะในตัวฤทธิ์ยาของยานั้นแรงแถมยังไม่มียาแก้พิษด้วย สีหน้าของซูเหยาเปลี่ยนไปและรีบวิ่งกลับเข้าห้องนอนของเซี่ยจินอานนำธูปที่แตกหักอยู่บนพื้นเก็บขึ้นมากลับไปข้างเซี่ยจินอานและเอาให้เซี่ยจินอาน เซี่ยจินอานรับมาแล้วมองดูสักพักจากนั้นก็เอาให้ซูหลานให้นางเก็บไว้ดีๆมีธูปก็ต้องมีคนแน่นอนคนที่พวกเขาเตรียมไว้ล่ะเซี่ยจินอานกล่าวอย่างเย็นชา ยังยังไม่มาเจ้ากะ เซี่ยจินอานหรี่ตาลงอีกฝ่ายคงจะสังเกตการเคลื่อนไหวของนางอยู่ตลอดแน่ รู้ว่านางยังไม่กลับจวนก็คงจะไม่แอบมาแน่นอนแม้จะรู้ว่านางกลับมาแล้ว ประมาณการว่าฉากครึ่งหลังก็ใกล้เริ่มแล้ว งั้นพวกข้าก็รอไว้ตรงนี้ ดังนั้นคนกลุ่มนี้จึงรออยู่ที่ลานเพื่อรอผู้ชายที่เซี่ยยิวหรานสองพี่น้องเตรียมเอาไว้ทุกคนต่างก็ก้มหน้าไม่พูดอะไรและรู้สึกไม่สบายใจในใจก็ยิ่งกลัวเซี่ยจินอานขึ้น ไม่นานนักก็มีชายชุดสีเทาคนหนึ่งเข้ามาใกล้เรือนจินซีอย่างลับๆล่อๆเขาเป็นเพียงคนขับรถม้าในจวนแม่ทัพเพราะว่าจนจึงไม่มีภรรยาทุกวันก็ใช้ชีวิตไปวันๆที่คอกม้าใครจะไปรู้ว่าวันนี้คุณหนูใหญ่มาหาเขาและมอบงานดีๆให้กับเขา เดิมทีเขาก็อยากปฏิเสธอยู่เพราะไม่ว่าจะยังไงนางก็เป็นคุณหนูรองหากทำให้นางเสียอารมณ์คงไม่ได้ดีแน่ๆใครจะไปรู้ว่าคุณหนูใหญ่บอกเขาว่าคุณหนูรองถูกวางยาและเป็นเวลาที่ต้องการผู้ชายพอดีและถ้าหากเขาแอบเข้าไปในห้องนอนของคุณหนูรองและแก้ยาพิษให้กับนางก็ถือเป็นการช่วยคุณหนูรองเอาไว้ เช่นนี้คุณหนูรองจะต้องขอบคุณเขาแน่เลยและไม่แน่อาจเป็นเพราะนางเสียความบริสุทธิ์แล้ว จึงแต่งงานกับเขาก็ได้ถึงตอนนั้นเขาจะได้เปลี่ยนฐานะไม่เพียงแต่กลายเป็นลูกเขยของจวนแม่ทัพแถมยังกลายเป็นเจ้านายของสำนักซื่ออิงด้วยเช่นนี้เขาก็สามารถไปไหนมาไหนตามต้องการ คนขับรถมายิ่งคิดยิ่งตื่นเต้นจะได้หลุดพ้นจากฐานะที่ต่ำต้อยนี้สักทีดูว่าใครจะยังกล้าดูถูกเขาอีกรอเขาแต่งงานกับคุณหนูรองสำเร็จก่อนจะฆ่าพวกคนที่ดูถูกเขาทิ้งให้หมด คนขับรถม้าก้าวเข้ามาในเรือนจินซีหันหลังมาก็เห็นสาวงามชุดแดงนั่งอยู่หน้าลานเรือนหลักโดยเอามือข้างหนึ่งเท้าคางไว้และมืออีกข้างวางไว้ที่ขาและตบขาตัวเองช้าเย้ายวนใจคนเหลือเกิน ทันใดนั้นสาวงามคนนั้นก็หันมองมาทางเขาและยิ้มช่างเป็นหญิงงามชั้นเลิศแห่งปฐพีจริงๆเลย ดาวสว่างเต็มฟ้านั้นก็ไม่สามารถปกปิดความสง่างามของนางได้ มองจนลุ่มหลงไปหมด พอเขาฟื้นคืนสติได้ก็ถูกร่างสีแดงเข้มดึงคอเสื้อและดันลงบนพื้นอย่างแรง ประมุขคนจับมาแล้ว ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออดิโอโนเวล บทที่สองร้อยแปดสิบสามใครสั่งให้เจ้ามา ดวงดาวระยิบระยับในท้องฟ้ายามค่ำคืนและพระจันทร์ครึ่งดวงแขวนอยู่บนกิ่งไม้เฝ้าดูทุกอย่างในลานอย่างเงียบๆเซี่ยจินอานนั่งตัวตรงโน้มตัวเล็กน้อยแล้วมองดูคนขับรถม้า ใบหน้านั้นมีริ้วรอยมากมายหน้าตาไม่ดีร่างกายส่งกลิ่นเหม็นเน่าผมมันคงไม่ได้อาบน้ำมาหลายเดือนแล้วอายุน่าจะอยู่ที่สี่สิบปีขึ้นไป หาผู้ชายแบบนี้มาต้องบอกว่าอีกฝ่ายต้องการจะทำให้นางอวดแตกไปจริงๆแหละ เมื่อคิดได้เช่นนี้เซี่ยจินอานก็หัวเราะอย่างเยาะเย้ย คนขับรถมาเห็นเซี่ยจินอานจ้องเขาแบบนี้โดยไม่พูดอะไรและสุดท้ายยังยิ้มให้เขาจึงทำให้เขาคิดอยู่ในใจ หรือว่าคุณหนูรองจะชอบใจเขาไปสักแล้ว คนขับรถม้าก็ใจกล้าขึ้นและพูดไปตรงๆว่าคุณหนูรองข้ามาให้ยาแก้พิษแก่ท่าน ยาแก้พิษอะไรทุกคนต่างก็รู้แก่ใจดี กับการกระทำเช่นนี้ของคนขับรถม้าแล้วทุกคนก็ต้องถอนหายใจและบอกว่า สหายเจ้าแน่มาก เซี่ยจินอานยิ้มเยาะใครสั่งให้เจ้ามา คุณหนูใหญ่เป็นคนบอกให้ข้ามาเอง เซี่ยจินอานไม่แปลกใจที่ได้ยินคำตอบนี้และสุดท้ายก็พูดอย่างเย็นชาว่าเช่นนั้นเจ้าก็ไปแก้ยาแก้พิษดีๆล่ะ หลังจากนั้นก็ส่งสายตาให้เจียและเจียก็ตบที่หลังคอของคนขับรถม้าโดยตรงและคนคนนั้นก็เป็นลมหมดสติไปเลย พูดกับฝูงชนที่สันเทาในลานว่าพวกเจ้าแยกย้ายกันเถอะ หลังจากที่ทุกคนได้รับคำสั่งพวกเขาก็แยกย้ายกันไปทันทีและเดินอย่างเร็วมากและแค่รู้สึกว่าอยู่ต่อไปอีกสักพักก็จะเป็นภัย จากนั้นก็เหลือบมองคนสามคนที่อยู่บนพื้นและพูดกับซูหลานกับซูหยาวขังพวกเขาสามคนไว้ด้วยกันก่อน ชิงหลานน้ำตาคลอและพูดด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือว่าคุณหนูรองท่านบอกว่าท่านจะไม่ฆ่าพวกข้า ข้าไม่ฆ่าพวกเขาแต่ก็ไม่ได้บอกว่าจะปล่อยพวกเจ้าไป จากนั้นเซี่ยจินอานก็หันหลังกลับเข้าไปในห้องยาเล็กๆของตัวเองหลังจากเลือกเครื่องยามาสองสามชนิดแล้วก็บดให้เป็นผงแล้วเอาให้เจียวางให้เซี่ยยิวหรานและก็เฝ้าไว้อย่าให้คนเข้าไปในห้องของนางแม้แต่คนเดียว หลังจากผ่านไปสองชั่วยามเมื่อสูญเสียฤทธิ์ยาแล้วสาบคอนาง จากนั้นนำชายที่เป็นลมเมื่อสักครู่นี้โยนเข้าไปในห้องนาง ขอรับ นี่คือยาโปที่นางเพิ่งปรุงออกมาฤทธิ์ยาแรงมากแต่ผลของยามีเพียงแค่สองชั่วยามถ้าทนผ่านไปได้สองชั่วยามก็จะไม่เป็นไรเลย นางก็แค่อยากจะหนำยอกเอาหนำบ่งแต่นางก็ไม่คิดที่จะทำลายความบริสุทธิ์ของเซี่ยยิวหรานจริง ยุ่งมาทั้งวันเซี่ยจินอานก็รู้สึกเหน็ดเหนื่อยยิ่งนัก แต่ในใจก็ยังคงคิดแต่เรื่องของร้านค้าสะสมแต้มอยู่ ดังนั้นหลังจากนอนอยู่บนเตียงสติก็เข้าสู่ระบบและเปิดร้านค้าสะสมแต้มมาดูพบว่าร้านค้าสะสมแต้มแบ่งออกเป็นร้านค้าทั่วไปกับร้านค้าลึกลับ เซี่ยจินอันตรวจสอบร้านค้าทั่วไปดูก่อนร้านค้าทั่วไปคือของที่ซื้อและแลกเปลี่ยนด้วยคะแนนเปิดให้ใช้ไม่มากนักเปิดให้ใช้เพียงสิบกริดกริดด้านหลังถูกล็อกเอาไว้หมดคงต้องอัพเลเวลถึงจะเปิดให้ใช้งาน กริดทั้งสิบนี้เต็มไปด้วยยาทางการทหารยาแก้ปวดยาห้ามเลือดอีพิเนฟรีนและอื่นๆและเซี่ยจินอานก็เปิดร้านค้าลึกลับดูพบว่าร้านค้าลึกลับใช้คะแนนแลกของรางวัลซึ่งแบ่งออกเป็นระดับขั้นต้นระดับขั้นกลางและระดับขั้นสูง ตอนนี้เปิดเฉพาะระดับขั้นต้นเท่านั้น ส่วนอีกสองระดับก็ถูกล็อกเอาไว้ ระดับขั้นต้นเปิดให้ใช้งานแล้วแต่ในบนหน้าต่างระดับขั้นต้นนั้นมีเครื่องหมายคำถามใหญ่ๆคุณไม่รู้หรอกว่าคุณจะจับได้อะไร เซี่ยจินอานมองดูเงื่อนไขการจับของขวัญสิบแต้มจับของขวัญหนึ่งครั้ง แต่ตอนนี้เธอมีโอกาสจับฉลากฟรีหนึ่งครั้ง เซี่ยจินอานเอื้อมมือไปคลิกยาที่ได้มาจากการจับฉลากผ่านไปสามวินาทีเครื่องหมายคำถามเปลี่ยนเป็นยาแก้ปวดจากนั้นก็ใส่ยาแก้ปวดลงในกระเป๋าเป้โดยตรง เธอเข้าใจแล้วมันเหมือนกับการจับฉลากสัตว์เลี้ยงในเกม แอดรู้นะว่ากำลังฟังคลิปนี้อยู่ขอบคุณที่กำลังจะกดไลค์และคอมเมนต์ในตอนนี้ถ้าไม่กดแอดคงจะหมดกำลังใจในการทำคลิปแน่ๆเลย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ออดิโอโนเวล บทที่สองร้อยแปดสิบสี่หญิงที่บริสุทธิ์ผุดผ่อง เซี่ยจินอานก็ตรวจสอบกฎการให้สะสมแต้มดูผู้ป่วยระดับขั้นต้นบวกหนึ่งคะแนนผู้ป่วยระดับขั้นกลางบวกห้าคะแนนผู้ป่วยระดับขั้นสูงบวกสิบคะแนน กฎนี้แตกต่างจากกฎการอัพเลเวลกฎการอัพเลเวลจะดูเฉพาะเคสผู้ป่วยและกรณีที่เคสผู้ป่วยเหมือนกันจะไม่ให้ประสบการณ์แต่กฎแต้มจะขึ้นอยู่กับจำนวนคนแม้ว่าเคสผู้ป่วยจะเหมือนกันแต่ก็จะให้แต้มเช่นเคย เซี่ยจินอานดูบันทึกสุขภาพและด้านบนนี้ก็เพิ่มผู้ป่วยระดับขั้นต้นอีกห้าแบบ หลังจากตรวจสอบการเปลี่ยนแปลงใหม่ทั้งหมดของระบบเสร็จเซี่ยจินอานก็หลับไปอย่างอิ่มอกอิ่มใจ แต่ในลานอันหรูหราอีกแห่งหนึ่งนั้นกลับมีคนกำลังถูกทุกข์ทรมานอย่างตายทั้งเป็น เซี่ยยิวหรานรู้สึกเหมือนคลื่นความร้อนที่ปะทุขึ้นในร่างของตนร่างกายของนางร้อนเผาราวกับอยู่ในทะเลเพลิง นางลุกขึ้นจากเตียงอย่างลำบากเพื่อต้องการหาน้ำแข็งก้อนหนึ่งมาคลายร้อนแต่ร่างกายกลับไร้เรี่ยวแรงจนล้มลงอยู่กับพื้น ความเยือกเย็นบนพื้นทำให้นางผ่อนคลายไปชั่วคราวและอดไม่ได้ที่จะส่งเสียงร้องอย่างแผ่วเบา จากนั้นนางก็รู้สึกว่าเสียงนี้น่าละอายอย่างยิ่งจึงกัดริมฝีปากไว้แน่นๆความเย็นของพื้นดินเริ่มทำให้นางพอใจไม่ได้อีกต่อไปและนางก็ทนไม่ไหวจนถอดเสื้อผ้าบนตัวออก ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในห้องนี้นอกจากเจี๋ยที่เฝ้าไว้บนหลังคา หลังจากสองชั่วยามผ่านไปห้องด้านในก็ไม่มีเสียงอะไรอีกเจี๋ยจึงค่อยลงมาจากหลังคาแล้วเดินเข้าไปในห้องนอนทันทีที่เปิดประตูก็เห็นเซี่ยวหยิวหรานที่เสื้อผ้าไม่เรียบร้อยผิวกายแดงอยู่อย่างผิดปกติและนอนอยู่บนพื้น ถูกทรมานด้วยยานานถึงสองชั่วยามทำให้นางหมดสติไปรู้แค่ว่าหอบหนักและรู้สึกมึนงงว่ามีใครบางคนกำลังเข้ามาใกล้ จากนั้นรู้สึกเจ็บปวดที่หลังคอแล้วก็เป็นลมไปเลย เจียยีย้ายนางไปบนเตียง จากนั้นก็หันหลังเดินจากไปและนำคนขับรถม้าที่เป็นลมไปเช่นกันเข้ามาแล้วโยนลงบนเตียงนาง วันรุ่งขึ้นเซี่ยจินอานถูกปลุกตื่นเพราะเสียงทะเลาะที่ดังขึ้นในลาน เซี่ยยู่หลินพาคนบุกมาโดยตรงถูกซูหลานซูเหยารั้งไว้นอกห้องนอน เจ้าเป็นเพียงหญิงรับใช้คนหนึ่งกล้าดีอย่างไรกล้ามารั้งข้าไว้เซี่ยยู่หลินพูดแล้วก็จะไปดันซูหลาน เซี่ยยู่หลินติดเหล้าติดผู้หญิงอยู่ทั้งวันและร่างกายเสื่อมไปนานแล้วทรงตัวไม่ดีก้าวเดินไม่แน่ซูหลานเป็นหญิงรับใช้งานหนักอะไรก็เคยทำมาก่อนหากนางดื้อรั้นและไม่ยอมหลีกไปต่อให้เขาเซี่ยยู่หลินจะดันยังไงก็ไม่ขยับแน่นอน คุณหนูของพวกข้ายังนอนหลับอยู่ท่านเป็นผู้ชายจะบุกเข้าไปได้อย่างไรเจ้ากะซูหลานกล่าว เชอะเซี่ยยู่หลินหัวเราะเยาะเย้ยเมื่อวานนี้ข้าได้ยินมาว่าคุณหนูของพวกเจ้าพาผู้ชายคนหนึ่งกลับมาข้าแค่มาดูว่าจริงหรือไม่ ตอนนี้เจ้าอีนางต่ำต้อยนี่กลับมาขวางไว้ที่นี่หรือว่านางสารเลวนั้นมันไปมั่วสุมกับผู้ชายหยาบคายจริง ตั้งแต่คราวที่แล้วที่ถูกเซี่ยจินอานถีบลงในทะเลสาบเขาก็เกลียดนางขึ้นใจแล้วต่อมาก็ได้พบกับพี่ใหญ่และนำเรื่องนี้บอกกับพี่ไม่คิดว่าพี่ใหญ่ก็เกลียดนางสารเลวนี้เข้าไส้เช่นกัน ดังนั้นทั้งสองจึงวางคิดหาวิธีนี้ขึ้นมา วางยาโดยตรงทำให้นางสูญเสียความบริสุทธิ์ไป จากนั้นพวกเขาทั้งสองก็มาจับชู้กันในตอนเช้าพร้อมกันและทำให้เรื่องนี้กลายเป็นเรื่องใหญ่ หากผู้หญิงคนหนึ่งความบริสุทธิ์ไปมันจะถูกคนหลายพันคนตำหนิและด่าว่าถึงตอนนั้นเซี่ยจินอานยังจะมีหน้าอยู่ต่อไปได้อย่างไร ดูเวลาแล้วพี่ใหญ่ก็น่าจะมาแล้ว เจ้าอย่าพูดจาไร้สาระคุณหนูของพวกข้านั้นเป็นหญิงที่บริสุทธิ์ผุดผ่องซูหลานกล่าวอย่างโกรธเคือง บริสุทธิ์หรือไม่ข้าเข้าไปดูก็รู้แล้วเซี่ยยูหลินให้บ่าวรับใช้ชายที่อยู่ข้างเขาผลักซูหลาน จากนั้นเขาก็ไปผลักประตูห้องของเซี่ยจินอานซึ่งประตูก็ถูกเปิดออกจากด้านในพอดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออดิโอโนเวล บทที่สองร้อยแปดสิบห้าพบปะส่วนตัวกับผู้ชาย บนในหน้าของเซี่ยจินอานยังไม่หายง่วงนอนทะเลาะอะไรกันแต่เช้า พูดจบก็หาว จะยังไงเซี่ยยู่หลินก็เป็นผู้ชำนาญในด้านนี้อยู่แล้วเขาดูออกว่าหญิงคนหนึ่งได้มีอะไรกับผู้ชายหรือไม่ เมื่อมองดูท่าทางที่ผ่อนคลายของเซี่ยจินอานนี้ไม่มีอาการอ่อนเพลียหลังมีอะไรแล้วเลย ไม่มีร่องรอยของความคลุมเครือบนคอเปล่านั้นเลย แค่ดูก็รู้ว่าแผนการของพวกเขาล้มเหลวไปแล้ว แต่เซี่ยยู่หลินไม่เชื่อจึงบุกเข้าไปในห้องนอนของเซี่ยจินอานและค้นหาทุกที่ คนละเจ้าซ่อนคนไว้ที่ไหนแล้ว เซี่ยจินอานเอ็นพิงอยู่ที่ขอบประตูมองดูเซี่ยหลินที่บ้าคลั่งอย่างเกียจคร้าน นี่เจ้าหาคนกระไรหรือ เซี่ยยู่หลินค้นไปทั่วห้องแต่ไม่พบคนเลยสุดท้ายก็เดินไปข้างเซี่ยจินอานด้วยความโมโหเจ้าเอาผู้ชายที่มีอะไรกับเจ้าในเมื่อคืนนี้ไปซ่อนไว้ที่ไหนแล้วไอ้หญิงเลวอย่าคิดว่าเจ้านำคนซ่อนเอาไว้ ก็จะปกปิดความจริงเรื่องที่เจ้าพาผู้ชายกลับบ้านได้ ผู้ชายอะไรเซี่ยจินอานเลิกคิ้วห้องของข้ามีเพียงข้าผู้เดียวเจ้าอย่าใส่ร้ายป้ายสีไปมั่วนะ เป็นไปไม่ได้เมื่อคืนเจ้าเซี่ยยู่หลินรู้ว่าตัวเองพูดผิด จึงรีบหุบปาก ข้าทำไมเซี่ยจินอานถามกลับ เมื่อคืนนางก็เดาออกแล้วว่าเช้านี้จะมีการจับชู้ ดังนั้นเมื่อวานจึงทิ้งคนเข้าไปในห้องของเซี่ยยิวหรานเพียงผู้เดียวเหลือคนอีกหนึ่งคนไว้เล่นละครต่อ เพียงแต่ว่าสุดท้ายจะปิดฉากอย่างไรก็อยู่ที่นาง และในเวลานี้ซูเหยาก็วิ่งเข้ามาจากข้างนอกอย่างรีบร้อนเดินไปด้วยและตะโกนไปด้วยคุณหนูเกิดเรื่องแล้วเจ้ากะ ชั่วขณะที่ซูเหยาเข้ามาเซี่ยยู่หลินก็รู้สึกไม่สบายใจเล็กน้อย เตรียมยาและเตรียมคนไว้แล้วแท้ๆทำไมนางถึงไม่เป็นไรหรือว่าตรงไหนผิดพลาดไป เกิดเรื่องอะไรขึ้น ทำให้เจ้าตื่นตระหนกเช่นนี้ คือคุณหนูใหญ่คุณหนูใหญ่นาง นางซูเหยาอายเกินกว่าจะพูดออกมา มีอะไรก็พูด เจ้าอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งเช่นนี้เมื่อไหร่กัน คุณหนูใหญ่พบปะส่วนตัวกับผู้ชายและถูกคนพบเห็นเข้าเจ้ากะ เซี่ยยู่หลินแข็งที่อยู่ที่เดิมเบิกตากว้างด้วยความประหลาดใจ เป็นพี่ใหญ่ได้อย่างไรตรงไหนผิดพลาดไปกันแน่ ควรจะเป็นเซี่ยจินอานไอ้สารเลวนี้ไม่ใช่หรือ เซี่ยยู่หลินเดินไปตรงหน้าของซูเหยาอย่างโกรธจัดและพูดอย่างโหดเหี้ยมว่าเจ้าพูดใหม่สิใครพบปะส่วนตัวกับผู้ชาย ซูเหยาแกล้งทำเป็นกลัวจนหดตัวและพูดอย่างอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งว่าคือคือคุณคุณหนูใหญ่เจ้ากะ เจ้าโกหกเซี่ยยู่หลินคำรามอย่างโกรธจัดจากนั้นก็หันไปมองเซี่ยจินอานด้วยตาที่แดงแล้วพูดว่าเจ้าเป็นคนทำการลับหลัง เจ้ากำลังวางแผนทำร้ายพี่ใหญ่ จากนั้นเขาก็เดินไปอย่างรวดเร็วเพื่อไปยังเซี่ยจินอานและพยายามคว้าปลอกคอของเซี่ยจินอานแต่ถูกเซี่ยจินอานเตะออกไป เจ้าบ้าคลั่งอะไรแต่เช้า เซี่ยยู่หลินจับหน้าอกของตนที่ถูกเตะบนใบหน้านั้นเต็มไปด้วยความแค้น นี่เป็นครั้งที่สองครั้งที่สองที่โดนนางแพทย์สยานี้เตะล้ม เซี่ยจินอานเพิกเฉยต่อความขุ่นเคืองของเซี่ยยู่หลินจัดเสื้อผ้าของเขาและพูดด้วยรอยยิ้มว่าในเมื่อทางพี่ใหญ่มีเรื่องเกิดขึ้น การเป็นน้องสาวจะไม่ไปดูได้ยังไง ว่าแล้วก็พาซูเหยากับซูหลานเดินไปทางลานของเซี่ยยูหราน ในเวลานี้เพราะเสียงกรีดร้องของเซี่ยยูหรานทำให้ผู้คนจำนวนมากมารวมตัวกันนอกลานยูหรานและคนที่บุกเข้าไปในห้องคนแรกนั้นก็ถูกไล่ออกมา ส่วนเซี่ยยูหรานก็มองดูชายที่นอนอยู่บนเตียงของตัวเองด้วยความมึนงง นางจำได้ว่าเมื่อคืนไม่มีผู้ชายนี่นา เหตุใดจู่ๆถึงมีคนเช่นนี้ปรากฏขึ้น ผู้ชายคนนี้ควรจะอยู่ในลานของเซี่ยจินอานไม่ใช่หรือทำไมถึงมาปรากฏตัวอยู่ที่นี่ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เซี่ยยิวหรานอกอีแป้นจะแตกอยู่แล้วจากนั้นก็ลุกขึ้นจากเตียงสายตาของนางนั้นมีความบ้าคลั่งบ้าเล็กน้อย วิ่งไปที่มุมห้องหยิบกระบี่ของตัวเองแล้วเดินมาทางคนขับรถม้า ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพียงแค่หนึ่งคอมเมนต์หนึ่งไลค์หนึ่ง subscribe ของท่านก็เป็นการส่งกำลังใจให้กับทางช่องในการทำคลิปใหม่ๆแล้วครับขอบคุณครับ สนับสนุนช่องได้โดยการไม่กดข้ามโฆษณาหรือกด Super Thanks ก็ได้ครับ และสามารถติดตามข่าวสารต่างๆของทางช่องได้ที่ชุมชนของช่อง ออดิโอโนเวล ครับ